แต่
นี่
โง่ฮะ ยอมรับว่าโง่ครับ เพราะว่านึกว่าเอ๊ะพอครบปุ๊บเขาจะส่งมาให้ทันทีเว้ย
วันนี้ครับวันนี้ครับ
นะครบปุ๊บก็จะส่งมาให้ทันทีเว้ยเราก็นั่งรอเอ๊ะเมื่อไหร่เราจะได้วะ
นี่วันนี้มาเล่นกันครับนี่วันนี้เราได้ศูนย์อยู่เลย
งอน เมื่อไหร่มันจะส่งมาสักทีวะ
อุ้ย
แต่นะครับมีเพื่อนในกลุ่มไลน์ก็บอกว่าอ๋อต้องส่งคำขอไป
ฮะ พี่อาลอยรอนี่ท่านผู้ชม
นะ
เข้ามาเลยครับ
เราก็เลยทักข้อความไปหาไอ้
ในวันนี้เราเล่นเกมนะครับเกมเพื่อไปเก็บเหรียญนะครับ
อ๋อ ต้องยื่น
คือเป็นเกมเก็บเหรียญเนี่ย
เขาเขียนว่าเขียนอีเมลอีเมลอ๋อจะได้นะก็เขียนไป
เขาจะมีการจับเวลา 59 วินาที
ก็ขอ มานี่ นะครับเขาก็
ใครได้เพิ่มเวลาก็คนนั้นก็ชนะไปเลยนะครับ
รวดเร็วทันใจครับอาทิตย์เดียวได้แล้วฮะ อาทิตย์เดียวได้กล่องเป็นอย่างนี้ครับส่งมาจากสิงคโปร์สำนักงานเขาอยู่สิงคโปร์นะ
โอ้ได้แก่โอ้โห ผมเล่นเก่งทุ
ส่ง UPS มาเลย
กทีแหละอันนี้แหละ
หา ส่งหาเราฟรีๆเลย
สมองคิดตดแตก
กล่องนี้เป็นสีดำๆนะครับ แบบนี้ฮะกล่องนะรีวิวกล่อง เป็นแบบนี้ครับกล่องสีดำๆแพ็คมาอย่างดีด้านหน้าเขียนว่า
น้องชอบเล่นอันเนี้ย
YouTube แล้วก็เป็น บาร์โค้ดต่างๆเป็นชื่อที่อยู่เรา นะแล้วก็กรอกไปเป็นภาษาอังกฤษ นะครับ ก็จะ ส่งมาแบบนี้อ่ะเดี๋ยวมาแกะพร้อมกันครับ แอดมินก็ตื่นเต้นฮะ นี่ครับ ยังไม่ได้แกะเลยนะฮะ ปึ๊บ ปึ๊บมา ปึ๊บมาเรียบร้อยครับ นะเรามาดูกันพร้อมกันฮะ แกะตรงไหนต่อ
เล่นเก่งว่ะผมเล่นเก่ง
แกะด้านบนด้านล่างต่อ
หรือว่าผมไม่โง่ว่ะ
เขาซีลมารอบทิศทางเลยนะเนี่ย นะ
จะหมดเวลาแล้วนี่
ได้นะ ตรงไหนอีก
เขาให้เวลานี่
อ่ะหมดแล้ว
ผมได้379 บาทท่านผู้ชม
ครับแกะยังไงฮะ แกะยังไงครับ แกะยังไงนะ ดูก่อน เปิดตูดก่อนครับ
โอ้ เขามีให้กดเพิ่มเงินด้วยท่านผู้ชมมันจะได้ง่าย
เปิดตูดด้านนี้ฮะ ดึงขึ้นครับ
ใช้อันนี้เถอะครับท่านผู้ชมอันนี้มันง่ายกว่า
แล้วก็ มาดูพร้อมกันครับ หนึ่งสองสาม
ใช้นี่เถอะครับ
ปาม
ได้700
เป็นเขาเรียกว่าเป็นโฟมห่อมาอันแรกก่อน
มาซื้อกันเลย
นะ
โอ้โหเหลือ 500ครับ
เรามาดูกันครับ หนึ่งสองสามปั๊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 มนี่ <coughs> ยังไม่ให้เห็นง่ายๆก็มีกระดาษอวยพรมาอันหนึ่ง เขาเขียนว่า เขาเขียนว่า Congratulations on your subscribe milestone. We are honored to take a part in recognizing your achievement and what your experience to be exceptional. This award was inspected and packaged with a great care by Rick. If you are aware award was damaged during shipping or if
ใครเคยเล่นอันนี้แหละ สนุกท่านผู้ชม
คุณครูของเราสามกีบ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซนพวกเราทุกคนชอบไปมอทอชอบไปชอบไปมอทอนะ คุณครูของเราสามกีบนะ <laughs> นะครับ นี่ฮะ นี่คือปัญหาเรียกว่าความมั่นคงระดับประเทศนะครับ นะ นี่เลยฮะคุณภาพมาตรฐาน ที่เป็นอาจารย์อยู่ในมหาลัยธรรมศาสตร์ มหาลัย
ฮัลโหล
พีท ไอ้สมุดที่น้องพีทให้แม่ดูวันนั้นอะที่มีว่าฟังผลสอบวันไหนอะไรยังอยู่ในกระเป๋าไหมลูก
น้องสอบอะไรเหรอ
ไอ้สมุดที่ไอ้นั่นน่ะ ที่เมื่อวันนั้นพีทเปิดให้แม่ดูอะว่าเข้าค่ายวันไหนฟังผลสอบวันไหนอะสมุดอันนั้นแหละอยู่ในกระเป๋าเปล่า ยังอยู่ไหมลูก
มันไม่อยู่อ่ะแต่พีทอะเหรอพรุ่งนี้เข้าค่ายอ่ะ
ไม่สมุดนั้นแหละอยู่ในกระเป๋าไหมเย็นนี้แม่จะไปดู
หนังสือประชาสัมพันธ์เหรอ
เออใช่อยู่ไหม
ไม่อยู่
อะไรนะ
ไม่อยู่
ทำไมอะคือไปแล้วเหรอ
เออ
เวรกรรม
พี่อย่างไรพี่ก็รู้พรุ่งนี้ไปนะพรุ่งนี้อ่ะ
ไม่ใช่แม่จะเอาเกรดเทอมที่แล้วมาขอทุน เกรดมันอยู่ในหนังสือเล่มนั้นไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม
ใช่
เออแล้วหนูคืนครูไปแล้วเหรอลูก
คืนไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เมื่อนั้นพีทยังเปิดให้แม่ดูอยู่เลยอะมันพีทไปดูในกระเป๋านี้อยู่เปล่า
ไม่อยู่
ถ้าไม่อยู่แม่จะได้ขอครู
ไม่อยู่จริง
พีทคืนครูไปวันไหน
ไปวันจันทร์
เลอคืนไปแล้วเหรอ
เออคือ
เวรกรรม
เพื่อนเขาก็คืนเหมือนกัน
เออเออเออเดี๋ยวแม่ขอครูเองแค่นี้นะ
ขอเพื่ออะไรอ่ะ
ขอทุนนะดิ
ทุนอะไร
แค่นี้นะ
ทุนอะไรนะ
นี่คือรายการวิวเอ๋ยบอกข้าเถิดค่ะคำถามของเราในวันนี้ไม่ได้มาจากคนค่ะ เขาเนี่ยทำลายสมองพวกเรามาเยอะมากๆแล้วค่ะ รู้หรือไรสัตว์โลกอมตีนมาทำอะไร เขาจะล้างสมอง สนองตัณหา บั่นทอนปัญญา พาพวกเราสาระไม่มีไปด้วยหรือเปล่า ติดตามชมได้ที่ YouTube Point of View ค่ะ
โอเลซูเปอร์เซรั่มนะคะ ผลิตจากส่วนผสมที่ดีที่สุดของโอเลเลยค่ะ3สูตรนี้นะคะ แนะนำเลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะซึมลึกถึง 10 ชั้นผิวเลย รู้สึกว่าหน้าเนี่ยเหมือนได้พักผ่อนคุ้มสุดๆเลย
นี่ทุกคนรู้กันไหมว่าเชคสเปียร์เนี่ยเกือบไม่ได้แต่งโรมิโอแอนด์จูเลียตแล้วนะเพราะว่าโรคระบาดค่ะสวัสดีค่ะวิวจาก
อุ้ยได้ไปเอียมาด้วย ได้ไปเอียมา 50 บาทจ้า
Channel Point of View ค่ะเป็นไงกันบ้างคะทุกคนเข้าๆออกๆช่วงโควิดเดี๋ยวกักตัวเดี๋ยวไม่กักมาประมาณปีกว่าๆกันแล้วนะคะ
เอียเก็บเกมไปด้วย
เชื่อว่าหลายคนเนี่ยเจอ social distance ไปก็น่าจะเหมือนวิวนี่แหละค่ะคือคิดถึงอีเวนต์หลายๆอีเวนต์ที่มีคนเนี่ยรายล้อมรอบตัวเราไปหมดโดยเฉพาะในวงการบันเทิงนะคะ
ตอนพี่ก็คุณแหละ
ไม่ว่าจะเป็นการไปดูคอนเสิร์ตการไปดูละครเวที หรือว่าการไปดูหนังในโรงภาพยนตร์ค่ะ ว่าแต่พูดถึงวงการละครเวทีเนี่ยทุกคนรู้กันไหมว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ ที่วงการละครเวทีได้รับผลกระทบจากโรคระบาดต่างๆ ค่ะ เพราะว่าวงการละครเวทีเนี่ยนะคะ เคยเจอผลกระทบจากโรคระบาดมาก่อนแล้วค่ะ และก็ไม่ได้เจอครั้งเดียวนะคะ แต่ว่าเจอหลายต่อหลายครั้งเลยทีเดียว แต่วันนี้วิวเก็บเอาหนึ่งเหตุการณ์นะคะจากคนที่เป็นคนแต่งละครเวทีเยอะมากที่ทุกคนน่า